ปากดีก่อนแข่งมาเลยครับ ตารางการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ เก้า มาแล้วนะครับ เริ่มกันเลยแต่ในตารางมันเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นะ แต่ทุกคนต้องอย่าลืมว่ามันคือตีสองของคืนวันศุกร์คือวันศุกร์นะลีดเจอเวสต์แฮม โอเคนะ แล้วก็ต่อด้วยเลยคือวันเสาร์จริงๆสามทุ่มเชลซีเจอซันเดอร์แลนด์อันนี้โมโน ยี่สิบเก้า ถ่ายทอดสดให้ดูฟรีนะเฮ้ย ส่วนคู่ต่อมาก็จะเป็นนิวคาสเซิลเจอฟูแล่มแมนยูเจอไบรตันห้าทุ่มนะนี่คือวันเสาร์นะ ส่วนวันอาทิตย์ เบรนท์ฟอร์ด เจอ ลิเวอร์พูลมันก็คือ วันเสาร์ตีสองโอเคปะหรือไม่งงนะ แต่ถ้าวันอาทิตย์จริงๆของวันที่ ยี่สิบหก นั้นเริ่มขึ้นเลยก็คือ อาร์เซนอลเจอคริสตัลพาเลซสามทุ่มแอสตันวิลล่าเจอแมนซิตี้ บอร์นมัธเจอฟอเรสต์วูฟแฮมตันเจอเบอร์ลี่และคู่สุดท้าย เอเวอร์ตันเจอสเปอร์ ทุกคนคิดว่าคู่ไหนโคตรตึงโคตรโหดโคตรมันก็น่าจะเป็นคืนวันเสาร์แมนยูเจอไบรตัน เพื่อนๆเขียนกันอย่างไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์เข้ามานะส่วนผมบอกได้เลยว่าแมนยูตบไบรตันแน่นอนโอเคนะ